สวัสดีค่ะ ย้ายป่าใหม่พี่น้อง เห็ดบ่งามบ่งาม ย้ายป่าใหม่ ยายจ้อยละวันสิบ่มีคนพี่น้องเอ๋ย มีคือเก่าวันศุกร์ก็มีคือเก่า เออ มาแตะพุ่นละหม่องที่ยายจ้อยว่าพุ่นละไกลๆพุ่นละ อือ พวกที่เพิ่นนั่นบ่ได้ทำงานน่ะเนาะเพิ่นมาเก็บกัน ผัวบ่ได้เฮ็ดงานแหม เอ้ยยายจ้อยละวันสิบ่มีคน นั่นพี่น้อง พ่ออยู่พ่ออยู่ แต่ว่ามันบวมน้ำ อือ ย้ายป่าใหม่เด้อพี่น้องเด้อยายจ้อยย้ายป่าใหม่ อันนี้เฒ่าแล้วบ่เอาพี่น้อง นี่ เพิ่นบวมน้ำเนาะกันเนาะ คันฝนบ่ตกเพิ่นก็บ่ทันเฒ่าเด้อันนี้น้ำ น้ำบวม บ่เอาเพิ่นเด้อพี่น้อง เจอกันตั้งแต่ผู้ใดรับเงินเกษียณพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ป๋าเพิ่นไว้หลายมือเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเป็นผู้เฒ่าไว้เกษียณแล้วพี่น้องจ๋า กันนะพี่น้อง เป็นตาเอาบ่ ตั้งกล้องก่อน บวมน้ำพี่น้องเอ้ยฝนตกดีหลาย เฮ็ดแต่บวมน้ำ พี่เน็กกะหลาย เจ๊จอยว่าสิบ่มีคนพะนะ เขามาปากภาคในพี่น้อง รถจอดเต็มภาครถ ภาคใดมีแต่รถ เจ๊จอยหรอว่ามันสุกสิบ่มีคนมาพะนะ เฮ้ย เนี่ยดอกนึงแต่ว่าสิได้บ่ได้เมืองก่อน มันระบาดถิ่มพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ แต่ว่ามันขาวอยู่ดิล่ะ ดอกขาวอยู่ นี่ นี่ มันบวมน้ำพี่น้อง เออนี่เอา บวมเก่าเนาะ แมนบ่นี่โอ้ยแมนตัวนี่พี่น้องเอ้ย เออกำลังออกสิแค่แน่เนาะพี่น้องเนาะ คนกะหลายคือเก่า วันสิบ่มีคนที่สนเถิกวันศุกร์เนาะ พออยู่พออยู่ ยายจอยแต่ว่าสิบ่มีคน อุตส่าห์มาสวยๆไหมพี่น้อง <laughs> ว่าสิมาสวยๆพะนะว่าสิมาโอ้ย ละเม่นเห็ดอีหยังบาดนี่ขาวเต็มนั่นอยู่บาด เห็ดหยังพี่น้องเห็ดหยังเนี่ย ป๊าดที่ตัวขาวเต็มอยู่ เห็ดอีหยังหนอเห็ดอีหยังหนอเนี่ย มาหลายคักแท้ นี่ดอกหนึ่งอีก โอ้มีแต่ผีเน็ก โอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องจ้า อะเอาไว้ให้เพิ่นกินซะ อียายจอยสิพามาเอานี่บัดนี้ เอาสองดอกนี่พี่น้อง เอาสองดอกนี่เอาสองดอกนี่ สามดอกสามดอกพี่น้องเอ้ย สามดอกมึงหนีกันแม่นบ่ สี่ดอกพี่น้อง หนึ่ง สองสามสี่ อย่าจังอย่าจัง ปุ่นดอกที่หาพี่น้องจ้า นี่หาดอกนี่หาดอก โอ้ยนี่ดอกหนึ่งนี่กีหนึ่งพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่กีน้อยมัน นี่ กีน้อยมันกีน้อยมัน อ่า พออยู่ตัวละ แต่ว่ายายจอยมาหมองว่ามีคนเด้อพี่น้อง ใจกลางป่าหนูโอ้ยคนหลายคักหลายเนี่ย หลายคักอีหลีเลย ยายจอยคิดว่าสิว่ามีคนมาบ่นะวันศุกร์เนาะ <laughs> วันศุกร์ที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อยายจอยกับเขาป่าคือเก่าล่ะ นี่ เฮ็ดกับบ่งามปานใดดอกมันฝนตกโอ้ย หัวหักแล้วพี่น้องหัวหักแล้ว นี่ หัวหักแล้ว โอ้ยเนาะ มีแต่พี่เนกกิน มันซุ่มเนาะพี่น้องเนาะ มันซุ่มบัดนี้พี่เนกคนก็ บ่มีน่ากินเพิ่นก็กินตัวบัดนี้ นี่ โอ้ยหัวหักแล้ว โอ้ ไอ้จอยก็คิดว่าสิบ่มีคนมาที่สนองวันศุกร์ ที่ไหนได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาทำมาหากินคือกันเนาะ นี่กีหนึ่งพี่น้องจ๊ะ นี่น้อยๆนี่ เอาโอ้ยกล่องยายจอย อันงาไม้ปัดกล่อง กีหนึ่ง หัวก็เข่ามาพี่น้องได้อยู่ได้อยู่ นะพี่น้อง เพิ่นเกิดกำลังจะออกวันนี้บวมน้ำก่อน นะ บวมน้ำไหมพี่น้อง กันบวมน้ำมึงสินี่ต้องเอาไปพักไว้ก่อนเอาหัวหลุด <laughs> หัวหลุดหัวหลุดพี่น้องหัวหลุด คนกระไรเด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยฝากเก็บบ่ลีลาเด้อพี่น้อง ลีลาบ่ได้คนหลายหลาย คนอันสวนสนามกันอยู่ ยายจอยคิดว่าสิบ่มีคนปะนะเข้ามาในนี่ นี่ดอกหนึ่งกีหนึ่ง ผันมีคือเก่า กันสิมาลี่ไล่เก็บเห็ดนี่บ่ทันหมู่เด้พี่น้องเอ้ย ใส่อีก เห็นบ่พี่น้องจ้า นี่ คักบ่คักบ่ มาบัดนี้เก็บบัดนี้พี่น้องจ้า โอ้ยงัดเพิ่นขึ้น หนึ่งดอก โอ้ย สองดอก สาม แกนขู่หลูเลยพี่น้องดอกแกนแกน สี่ดอกพี่น้อง เฮ้ย คักบ่ บ่มีแมงเลย สวยๆเลยมึงเลย อืม อืม พี่นี่คนบ่ท่านกินเดี๋ยวพี่น้อง กินอยู่บ่ท่านกินหลายอยู่นะ นี่ คัก เออยายจอยได้ สี่ดอกพี่น้องสี่ดอก นี่ มาอีก โอ้ยมึงมึงมึงดอกเพิ่นพี่น้องเห็ดติปิ <laughs> เอ้ย เห็ดติปิอันนี้มันน้อยบ่เอา ให้เพิ่นเกิดซะ ดอกเห็ดไหมพี่น้องคือลิปสติกวะตุ๊กตาลมลุก